ไม่เคยอยากนั่งเครื่องบิน เอาเหรียญทองแบบนี้แล้วก็ เขาจะเรียกเก็บตัวเป็นบางรุ่นเนี่ย ครับ เขาก็จะคัดเลือกนักกีฬาไป ก็ปกตินั่งแต่รถโดยสารไม่เคยนั่งเครื่องบินก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ
มวยปล้ำแห่งประเทศไทย
ครับ
ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลเกียรติบัตร
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ
ดร.กฤตภักดิ์ จัน
ผมจะต้องไปอินเดียให้ได้ครับ
การโรงเรียน
ในปีที่แล้วซึ่งเขาได้พลาดเหรียญเขาเข้าสู่รอบชิง แล้วก็พอดีแขนเขาหลุดนะครับในรอบชิงชนะเลิศในปีที่แล้วที่ศรีเกษเป็นเจ้าภาพ หลังนั้นมาเขาก็มีความตั้งใจฝึกซ้อมนะครับเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็เชื่อฟังในเรื่องของครูบาอาจารย์นะครับ ในส่วนตรงนี้ถือว่า เป็นคนหนึ่งที่ขยันมากในทีมนะครับ แล้วก็เขายังมีความฝันอีกว่าเขาจะไปแข่งคาเด็ตที่อินเดียนะครับครับผมครับ ครับต้องกดไลค์เลยครับนะครับ
ความฝันของน้องแม็คที่จะได้นั่งเครื่องบินไปแข่งขันต่างประเทศจะเป็นจริงหรือไม่
จงจด และจำทุกภาพ
ต้องรอลุ้นหลังจบการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ทุกคำ
โดยสมาคมมวยปล้ำแห่งประเทศไทย
ทุกความ
จะพิจารณาคัดนักกีฬาที่ผลงานเข้าตาไปเก็บตัวฝึกซ้อม
พยายาม
ก่อนจะคัดเลือกให้เหลือ 10 คนในการส่งไปแข่งขันที่อินเดียต่อไป
ทุกสิ่ง ที่ทำทุกแรง
ซึ่งที่
แข่งขันทุกน้ำใจ ที่ให้มา จากวันนี้เป็นต้นไป จงบันทึกเอาไว้ในใจ ทุกทุกอย่างที่เธอทำไปยิ่งใหญ่เสมอ เธอทำดีที่สุดแล้วโปรดจงรู้เอาไว้ในใจ หากว่าเธอล้มลงก็แค่ลุกแล้วเริ่มใหม่ เธอทำดีที่สุดแล้ว ขอให้เธอภูมิใจ จากวันนี้ไป เธอคือผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เปลี่ยนแปลง จงอยู่อย่างมั่นใจ ยืนหยัดไม่ท้อใจ จากนี้ สู้ต่อไป จากวันนี้เป็นต้นไป จงบันทึกเอาไว้ในใจ ทุกทุกอย่างที่ เธอทำไปยิ่งใหญ่เสมอ เธอทำดีที่สุดแล้ว โปรดจงรู้เอาไว้ในใจ หากว่าเธอล้มลงก็แค่ลุกแล้วเริ่มใหม่ เธอทำดีที่สุดแล้ว ขอให้เธอภูมิใจ จากวันนี้ไป เธอคือผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เปลี่ยนแปลง ว้าวว้าวว้าว จากวันนี้เป็นต้นไป จงบันทึกเอาไว้ในใจ ทุกทุกอย่างที่เธอทำไปยิ่งใหญ่เสมอ